หลายคนก็สงสัยนะครับว่าถ้าคุณทักษิณชินวัตรเดินทางกลับประเทศไทยนะครับจะติดคุกกี่ปี ก็ต้องบอกว่าคดีความต่างๆคุณทักษิณนะครับที่ศาลนั้นพิพากษาจำคุกก็เหลืออยู่สามคดีนะครับคดีแรกก็คือคดีหวยบนดินก็คือคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษเลขท้ายสามตัวสองตัวนะครับโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็พิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญานะครับคดีที่สองเป็นคดี Exim Bank นะครับก็คือคดีสั่งการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยปล่อยกู้นะครับ สี่พัน ล้านบาทให้กับพม่าในอัตราดอกเบี้ยต่ำ และพม่านะครับก็นำเงินกู้นี้แหละนะครับกลับมาซื้อสินค้าและบริการของบริษัทชินซัตเทลไลท์ศาลก็พิพากษาจำคุกสามปีไม่รอลงอาญานะครับส่วนคดีที่สามครับเป็นคดีนอมินีก็คือคดีให้บุคคลอื่นถือหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐนะครับและเข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์ของตนเองศาลก็พิพากษาจำคุกห้าปีไม่รอลงอาญานะครับ เพราะฉะนั้นครับในวันที่คุณทักษิณชินวัตรเดินทางกลับประเทศไทยก็ต้องมารับโทษสามคดีรวมสิบปีนะครับแต่เมื่อรับโทษแล้วการขอพระราชทานอภัยโทษก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณครับ